ฮัลโหลยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aphro's Café คาเฟ่ที่มีไพ่มากกว่าเครื่องดื่มและมีดวงมากกว่าความรักค่ะ วันนี้มาอยู่ในหัวข้อRANDOM นะคะ สิ่งที่คุณต้องรู้ แล้วก็จะใช้เป็นไพ่ใบเดียวเนาะ แล้วก็ก่อนดูจะดูเป็นลัคนาราศีแล้วก็ดาวจันทร์ของคนที่ เข้ามาหรือว่าเผลอเขากดเข้าคลิปนี้นะ <laughs> แบบคนที่เข้ามาดูนี้ ของคุณนะคะ ลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ของคุณนะคะ แล้วก็คำใบ้เล็กๆน้อยๆ สวีเดนเริ่มหนาวแล้ว ไทยแลนด์อากาศเป็นยังไงบ้างนะ หนาวยังก็น่าจะหนาวแล้วเนอะ ดูแลสุขภาพร่างกายดีๆนะคะ Eight of Wands, Ace of Wands reverse นะคะ Five of Cups reverse, The Wheel of Fortune reversed, The Magician reversed, Temperance upright นะคะ และไพ่สุดท้ายก็จะเป็น King of Pentacles และก็ Queen of Pentacles โอ้ ลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ที่เป็นไปได้นะคะ ธาตุไฟนี่จะเป็น เมษ ส่วนธาตุน้ำก็คือมาหมดเลยนะคะ มีนกรกฎพิจิก แล้วก็มีพฤษภสิงห์ มี กุม yes กุม ไม่ใช่กุม ขออภัยค่ะ เมษ มีน พิจิก กรกฎ พฤษภสิงห์ ธนู และก็ มังกรปะ โอเค คำใบ้เล็กๆน้อยๆนะคะ จะบอกว่ามีคู่ได้ปะ ขอเพิ่มเติมซิคำใบ้เล็กๆน้อยๆ The Moon คุณเครียดเรื่องอะไรอยู่หรือเปล่า หรือว่ากำลังคิดเรื่องอะไรอยู่ มีอะไรคำถามในหัวหรือเปล่าคะ เป็นเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับ ในเรื่องของปัญหาไหม การมีปัญหาการทะเลาะหรือว่า ครอบครัว อาจจะเป็นแบบว่า ยังไงอะ แบบ มีการทะเลาะกัน หรือเปล่าในครอบครัวหรือว่ากับคนรักอะไรเงี้ย แล้วก็คิดอยู่ว่าเราจะหาทางออกยังไงหรือว่าอะไรยังไง มันมีเกี่ยวกับแบบว่าการคิด อะไรบางอย่าง ที่ มันเป็นการทะเลาะแต่ไม่ใช่ทะเลาะเบาะแว้งเป็นการทะเลาะเพื่อปรับความเข้าใจอะค่ะประมาณนั้นอะ หรือ บางคนอาจจะนี่ก็ได้นะ อาจจะ จริงๆ The Moon มันก็คือไพ่ทำอะไรตอนดึกเนาะจริงๆมันก็อาจจะหมายความว่าคุณเป็นคนที่ชอบนอนดึกก็ได้หรือจะเป็นคนที่ทำงานดึกก็ได้ทำงานกะดึกอะไรเงี้ยก็ได้เหมือนกันแต่ที่คิดว่านะคะอาจจะเป็นคนที่มีคู่แล้วหรือว่ามีคนคุยมีคนอาจชอบแบบว่า ไม่โสด 100% อะแล้วตัวคุณนะอาจจะเป็นคนที่ถ้าจะพูดให้เข้าใจง่ายๆคืออาจจะเป็นคนชาวธาตุน้ำแล้วเขาเป็นคนชาวธาตุดิน ถ้าพูดเจาะลึกกว่านี้คุณจะเป็นคนที่อ่อนไหวมากๆแล้วก็บางทีจะเป็นคนที่แบบว่าอย่าเข้ามาค่ะมนุษย์โลกอย่าเข้ามาขออยู่คนเดียวแป๊บหนึ่งอะไรประมาณนี้แล้วก็เป็นคนที่อ่อนไหวนะบางคนอาจจะเป็นที่คนที่ร้องไห้ง่ายเจ้าน้ำตาหรือบางคนจะเป็นคนที่รับความรู้สึกอารมณ์ความรู้สึกคนอื่นอะไรเงี้ยได้ไวแล้วก็ จริงๆถามว่าคุณมีเป็นคนที่รวยไหม ใช้คำว่า มีดีกว่าเป็นคนที่มีกระตังอ่ะเป็นคนที่มีกระตังแล้วคนที่คุณแล้วอีกคนนึงเนี่ยฝั่งเขาอ่ะนะ จะเป็นคนที่นิ่งๆไม่ค่อยพูดมีเหตุผลและก็จะเป็นคนที่แบบว่า ตั้งใจทำงานแบบบางทีเป็นคนรวยได้เลยนะคะ <laughs> คือไพ่มันขึ้น King of Pentacles อะแบบว่า อย่างน้อยก็ไม่เดือดร้อนอะอย่างน้อยก็แบบอยากกินอะไรก็ได้กินอยากไปไหนก็ได้ไปอะไรอยากจ่ายอยากจ่ายอะไรก็จ่ายไปเลยแล้วก็ไม่ต้องมาคิดว่าจะมีเงิน back up ไหมอะไรเงี้ยประมาณนั้นอะ แต่ที่ตรงเนี้ยมันดูมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างอยู่หรือเปล่าคุณกำลังตัดสินใจอะไรอยู่หรือเปล่าหรือว่ากำลังโยกย้ายอะไรอยู่ไหมคือมันเป็นเหมือนภาพแบบว่า เหมือนแก้วอะค่ะแล้วเราต้องมาแบบเนี่ยเห็นไหม มันต้องเทซ้ายเทขวาเทซ้ายเทขวาอะไรเงี้ยมันแบบว่า มันดูเหมือน50-50มันดูเหมือนยังตัดใจไม่ได้มันดูยังเอ้ยไม่ใช่ตัดสินใจไม่ได้มันดูยังแบบ ยังต้องใช้เหตุผลแล้วมันก็ยังดูแบบยังคิดอยู่ว่าเอ๊ะเราจะไปทางซ้ายดีเราจะไปขวาหรือแบบมันเหมือนแบบ มันยังตัดสินใจไม่ได้มันยังลังเลอยู่ มันยังแบบ เหมือนถ้าทำอะไรอยู่ตอนนี้คุณก็ยังทำไม่สุดโต่งทำแบบประมาณแบบก็ทำแหละแต่ก็ไม่ได้ทำสุดโต่งเพื่อที่แบบว่าถ้าเกิดมันไม่สำเร็จเราจะได้ถอนตัวเองออกมาได้ง่ายๆอะไรประมาณนี้ ประมาณนั้นค่ะถ้าให้เข้าใจง่ายๆอะนะ แล้วถ้าจะบอกว่า คุณเป็นคนที่ ไม่ จริงๆจะบอกว่าเป็นคนที่ ไม่พูดโกหกได้ไหม ก็ไม่รู้ แต่จะบอกว่าเป็นคนที่เหมือนแบบว่า ง่ายๆคือเป็นคนตรงๆจะไม่ค่อยชอบจะไม่ พูดโกหกอะไรเงี้ยถ้าเกิดสมมติว่าสิ่งนั้นอะ คนนั้นเขาต้องรับรู้จริงๆนะอะไรเงี้ยแล้วคุณก็จะแบบคุณก็จะพูดไปเลยอะไรเงี้ย แต่จริงๆก็ไม่ได้พูดขวานผ่าซากนะคะ มันเหมือนชีวิตคนตอนเนี้ยมันกำลังมีการเริ่มต้นใหม่แต่มันจะเริ่มต้นใหม่ก็ต่อเมื่อคุณตัดสินใจสิ่งนั้นแต่คุณยังไม่ได้ตัดสินใจไงประมาณนั้นนะคะ อะไรคืออุ๊ย Knight of Swords นะครับ อะไรคือสิ่งที่คุณต้องรู้ค่ะ 10 เหรียญ ไม่ใช่10 เหรียญแต่เป็น เนี่ยคุณคิดอะไรอยู่7 เหรียญก็ขึ้น คิดอะไรอยู่ กำลังคิดกำลังวางแผนอะไรอยู่อะ หรือรออะไรบางอย่างอยู่หรือเปล่า10 ไม้เท้ารับภาระนะคะมีภาระThe Tower เร็วๆนี้มันจะมีอะไรสักอย่างมาทำให้คุณตัดสินใจได้ Knight of Cups The Sun ว้าว ว้าวอ้าว7 ใบ หัวตั้งหมดเลยหาได้ยากนะคะเนี่ยหาได้ยากอยู่นะคะ สำหรับหนูนะ โอเค ถ้าคุณต้องการความช่วยเหลือคุณสามารถบอกไปได้มันเหมือน คุณมีคนที่พร้อมที่จะ support คุณอยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นทางในเรื่องของสถานะความมั่นคงหรือในเรื่องทางจิตใจอะไรเงี้ยมีคนพร้อมที่จะ support คุณอยู่ในทุกๆด้านแต่เพียงแต่บางทีคุณอาจจะไม่ค่อยได้ขอเขาไม่ค่อยได้พูดออกไปอะไรเงี้ยก็เลยไม่มีใครรู้อาจจะเป็นไปได้ตอนเนี้ยเหมือนคุณกำลังรออะไรบางอย่างอยู่อะ คุณรออะไรบางอย่างอยู่แล้วคุณรู้สึกว่าแบบเฮ้ยทำไมมันหนักจังวะไม่รู้ว่าอาจจะแบบรอแบบย้ายที่อยู่งานหรือรออะไรสักอย่างนึงแต่ที่รู้ๆคือคุณรออะไรบางอย่างอยู่แล้วแบบ แล้วตอนนี้คุณก็มีภาระหนักมากที่แบบที่คุณจะต้องแบกรับมีอะไรหลายๆอย่างที่คุณจะต้องแบกรับไม่ใช่แค่ภายนอกแต่เป็นทั้งภายในของคุณคุณต้องทำแบบว่าต้องรับผิดชอบหน้าที่และก็ต้องมารับผิดชอบความรู้สึกตัวเองด้วยก็ยังจะต้องมาดูแลความรู้สึกตัวเองด้วยเหนื่อยจากที่ไหนก็ตาม ฉันก็ยังจะต้องมานั่งแบบ ดูแลตัวเองอ่ะคือ มันแบบไม่ได้มาทั้งแค่ภายนอกแต่มันคือภายในของคุณด้วยเหมือนคุณเป็นคนที่รู้ตัวดีอ่ะเป็นคนที่รู้ตัวตัวเองดีแล้วแบบว่า ถ้าเกิดประมาณแบบว่าอาจจะแบบว่าถ้าเกิดอยู่กับสังคมภายนอกเยอะกูหงุดหงิดแน่เลยงั้นกูไม่อยู่ดีกว่าอะไรประมาณนี้มันอาจจะเป็นไปได้แต่ทีนี้ไพ่ The Tower ขึ้นมันไพ่ The Tower เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่มันปุบปับฉับพลัน แล้ว บวกกับว่าถ้าเกิดคุณคิดอะไรอยู่หรือวางแผนอะไรอยู่อยากทำอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีอะไรบางอย่างที่มันมากระแทกคุณแล้วแบบ เร็วแบบฟ้าผ่าเลยอ่ะ แบบ มาทำให้คุณรู้มาทำให้คุณคิดได้มาทำให้คุณตัดสินใจได้อย่างเงี้ยมันอาจจะมีคนที่แบบอยู่ดีๆก็โผล่มาจากไหนไม่รู้แล้วก็ เหมือนแบบ อยู่ดีๆก็โผล่มาแล้วก็ช่วยคุณอะไรประมาณเนี้ย คนนั้นอาจจะเป็นคนที่เด็กกว่านะแล้วก็ภายใน10วันนี้แหละ10ไม้เท้า10ถ้วยภายใน10วันเร็วอาจจะเร็วกว่านั้นด้วยซ้ำนะคะมันจะ ทำให้คุณตัดสินใจได้อะหรือทำให้คุณแบบ ไม่รู้สิ คุณคิดอะไรอยู่ล่ะคุณกำลังวางแผนอะไรอยู่อะภายใน10วันเนี้ยมันจะมีคนเข้ามาช่วยคุณหรือคุณจะได้รับคำตอบ แค่นั้นเอง ถ้าคุณคิดอะไรอยู่ หรือสงสัยอะไรอยู่คุณก็จะได้รับคำตอบถ้าเกิดสมมติว่าคุณกำลังตัดสินใจอะไรอยู่แต่เลือกไม่ได้ก็จะมีคนที่มาช่วยให้เหตุผลคุณและทำให้คุณเลือกได้ง่ายขึ้นแค่นั้นเอง ก็ ขอบคุณมากๆนะคะไพ่ The Sun ขึ้นนะคะ The Sun ขึ้น ไม่ธรรมดาใช่ไหมถ้าเกิดไพ่ The Sun ขึ้นนี้คือ เตรียมตัวได้เลย เฮงแน่ <laughs> ก็ขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ Aphro's Café ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ